เขาใกล้จะบ่ฮู้
อะไรละอะไรละอะไรละ อืมสาวเส้นตื้น
ฮัลโหล
อะไรละอะไรละอะไรละ อะไรละอะไรละอะไรละ เอ้ยยังถึงหน้าผาก <laughs> สาวเส้นตื้น
นี่ เรือบอล
อะไรละอะไรละอะไรละ อะไรทดสอบ
ไปไป
อะไรทดสอบทดสอบ test ทดสอบ test หนึ่งสองสามสี่น้องมีนา
ไอ้ชาสี่ข้าง
เอาช้า
หกเจ็ด
ขาจี
ฮัลโหล test test
ไอ้เข
test test test
ไอ้ชีจี
หนึ่งสอง
จีขา
สามสี่
ทาชี
ห้าหก
คาโก
เจ็ด
จิเกา
แปด
เปเกา
สิบ
ชี
น่าตบมือเย่อะไรแล้วอะไรแล้วอะไรแล้ว
ๆเอาไหม
สาวสินตื่นพี่น้อง
ฮัลโหล ฮัลโหล
อะไรแล้วอะไรแล้ว เอ้ยสาวสินตื่น
เอานับหนึ่ง
ฮัลโหล
อะไรละอะไรละ เออ
ฮัลโหลฮัลโหล
อะไรละอะไรละอะไรละ
นับหนึ่งถึงสิบดิ
เออ
ฮัลโหลฮัลโหล
อันนับหนึ่งถึงสิบใหม่กัน
นับหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
ลืมจ่อย
ฮัลโหล